10 อาชีพขยันถูกที่ ปีเดียวก็รวยได้ เป็นคำพูดของบรรดานักลงทุนที่กล่าวว่า ลงทุนผิดที่ 10 ปีก็ไม่รวย หมายถึงเลือกลงทุนไม่ถูกทาง ใช้เงินลงทุนไม่เกิดประโยชน์ เป็นการได้คืนมาแบบไม่มีกำไร คำเดียวกันนี้หลายคนเอาไปประยุกต์ใช้ในการทำธุรกิจที่ไม่เกี่ยวกับการเล่นหุ้น หรือการลงทุนกับคอนโดมิเนียมเกิดเป็นคำถามน่าสนใจในบรรดาอาชีพที่มีหลากหลายในสังคมตอนนี้ มีการลงทุนใดบ้าง ที่มีความเสี่ยงน้อย และพร้อมเปลี่ยนเป็นรายได้ที่ดีประมาณว่า ลงทุนปีเดียวก็ลืมตาอ้าปากได้ เว็บไซต์ ThaiFranchisecenter.com ยังยืนยันว่าทุกการลงทุนมีความเสี่ยง แต่กับ 10 อาชีพต่อไปนี้ ถ้าขยันและตั้งใจทำอย่างจริงจัง จะกลายเป็นอาชีพที่สร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำ ส่วนจะรวยแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับปัจจัย แวดล้อมรอบด้าน รายได้ดีแน่ถ้าหากทำจริงๆ 1. ขายไก่ทอด หมูปิ้ง ลูกชิ้นทอด ไก่ทอด หมูปิ้ง ลูกชิ้นทอด ทุกวันนี้มองไปทางไหนก็เจอ แล้วทำไมยังบอกว่าเป็นอาชีพรายได้ดี เพราะหากมองในแง่ของความต้องการของลูกค้า ร้านเหล่านี้ไม่ว่าจะเปิดที่ไหนแถวไหนก็ขายได้แน่ ส่วนจะขายได้มากน้อยก็ขึ้นอยู่กับวิถีของคนแถวนั้นด้วย ต้นทุนของธุรกิจปิ้งทอดเหล่านี้ หนักสุดคือวัตถุดิบอย่างไก่ หมู ลูกชิ้น ในช่วงเริ่มแรกอาจจะใช้ปริมาณไม่มาก ให้ลองตลาดไปก่อน อย่างเช่น น่องไก่ราคากิโลกรัมละ 60 บาทต่อ 1 กิโลกรัม ได้น่องไก่ประมาณ 7-8 ชิ้น เอามาทอดขายน่องละ 10 บาท จะมีรายได้ประมาณ 70-80 บาทต่อกิโลกรัมแม้จะดูเหมือนน้อย แต่อย่าลืมว่าเทคนิคการขายไก่ทอดบางครั้ง ซื้อในราคาที่ถูกกว่านี้ และแต่ละส่วนของไก่ก็ขายได้ในราคาต่างกัน อย่างอกไก่อาจจะขาย 25-30 บาท ที่สำคัญไก่ทอดหมูปิ้งพวกนี้คืออาหารทานง่าย ยิ่งอยู่ในทำเลที่ดี ยังไงก็ขายได้ ถ้าไม่เชื่อลองไปเดินดูตลาดนัดที่มีร้านไก่ทอดอยู่หลายร้าน และส่วนใหญ่ก็ขายดีทั้งนั้น ก็ขึ้นอยู่กับความตั้งใจเป็นสำคัญด้วย 2. นายหน้าอสังหาริมทรัพย์ การเป็นนายหน้าไม่ใช่จะทำกันได้ทุกคน จำเป็นจะต้องมีความรู้และประสบการณ์รวมถึงต้องรู้จักคนที่มีกำลังซื้อเป็นอย่างดี แต่อาชีพนายหน้าก็ยังได้ชื่อว่าสร้างรายได้ที่ดีให้กับคนที่พยายามดีดตัวเองเข้ามาในเส้นทางนี้ ค่านายหน้าโดยปกติคือ3%ลองคิดกันเล่นๆว่า ถ้าหากเราเป็นนายหน้าได้จริงและขายที่ดินสัก 1 แปลงราคา 1 ล้านบาท เราจะมีรายได้ทันที 30,000 บาท แต่นายหน้าส่วนใหญ่จะต้องทำงานเป็นทีม การมีรายได้จึงจะต้องแบ่งเป็นส่วนๆเท่าๆกัน รวมถึงเทคนิคเพื่อการปิดการขายนั้น บางทีต้องใช้เวลาหรือหากจะเลือกเป็นนายหน้าที่ได้เงินรวดเร็ว เช่นนายหน้าอสังหาริมทรัพย์ หรือขายรถมือสอง ก็เป็นตัวเลือกการสร้างรายได้ที่ดี และบางทีก็เป็นอาชีพเสริมได้ดีอีกด้วย 3. โปรแกรมเมอร์ ในยุคดิจิทัล โปรแกรมเมอร์เป็นอาชีพที่น่าสนใจ รายได้ของอาชีพนี้เริ่มต้นไม่ต่ำกว่า 18,000 บาทสำหรับผู้ที่จบใหม่ แต่หากมีความรู้และประสบการณ์สามารถอัพเงินเดือนได้ไม่ต่ำกว่า 25,000 บาท แม้จะเป็นงานที่ค่อนข้างใช้ทักษะส่วนตัวค่อนข้างมาก แต่โปรแกรมเมอร์นอกจากงานประจำที่ทำ บางคนยังรับงานอิสระสร้างรายได้เพิ่มให้กับตนเอง หรือถ้าเก่งมากๆ ก็อาจจะเป็นถึงขั้นวิทยากร สอนในที่ต่างๆ ก็ทำให้มีรายได้เพิ่มอีกหลายเท่าตัว ดังนั้นใครที่ยังนึกไม่ออกว่าจะเดินเส้นทางไหน ลองศึกษาดูอาชีพโปรแกรมเมอร์ อาจจะทำให้เรารวยขึ้นในเวลาอันรวดเร็วก็เป็นได้ 4. ขายเครื่องดื่ม คล้ายๆกับการขายไก่ทอด ลูกชิ้นปิ้งหมูทอด ธุรกิจเครื่องดื่มมีทั่วไปโดยบรรดาร้านกาแฟต่างๆ อย่างไรก็ตามอาชีพนี้ยังมีความน่าสนใจ ใครที่ไม่มีพื้นฐานความรู้ ไม่มีประสบการณ์ บางทีอาจจะเริ่มต้นจากการขายในระบบแฟรนไชส์ที่มีทีมงานคอยสนับสนุนและการสอนการขาย ซึ่งกำไรจากธุรกิจเครื่องดื่มนี้ ถือว่าทำให้เรามีเงินหมุนเวียนใช้ในแต่ละวันได้เป็นอย่างดี ส่วนจะสร้างกำไรได้มากน้อยแค่ไหน เรื่องทำเลและการตลาดเป็นสิ่งสำคัญ ที่จะต้องรู้จักนำมาประยุกต์ใช้ให้เหมาะสม 5. ขายของ Pre-order การขายของ Pre-order เราไม่ต้องลงทุนเมื่อมีออเดอร์จากลูกค้าเราก็แค่สั่งไปทางร้านที่ดีลอยู่ส่งสินค้าให้ลูกค้าแทนเรา แต่ทันทีที่เรามีความเชื่อมั่นที่ดี ว่าจะส่งสินค้าตามที่ลูกค้าต้องการจริงๆ แต่ในปัจจุบันการค้าขายออนไลน์ก็มีพ่อค้าแม่ค้าเป็นจำนวนมาก กลยุทธ์การขาย Pre-order ก็ต้องรู้จักปรับใช้ให้เหมาะสม ลูกค้ามีตัวเลือกจำนวนมาก ซึ่งหากเราสามารถสร้างฐานลูกค้าที่จงรักภักดีกับเราได้ ย่อมทำให้เรามียอดขายสินค้าที่ดีร่วมด้วย 6. ติวเตอร์สอนภาษา เรื่องภาษาคล้ายกับการเป็นโปรแกรมเมอร์ ทุกวันนี้ไม่ว่าจะทำงานที่ใด หากมี skill ด้านภาษา ย่อมเป็นที่ต้องการ และจะได้รับการพิจารณาก่อนเป็นอันดับแรก ซึ่งคนที่เก่งภาษาต่างประเทศ นอกจากใช้ทำงานในออฟฟิศได้ดี ยังมีโอกาสเติบโตได้กับบริษัทต่างชาติ ที่รายได้จะดีกว่าบริษัทในประเทศไทย รวมถึงเรายังใช้ความสามารถนี้ในการรับงานอิสระทั้งการเป็นติวเตอร์ รับแปลภาษาหรือว่าจะเป็นไกด์ก็ได้ 7. ขายอาหารตามสั่ง Delivery สิ่งสำคัญในการทำธุรกิจอาหารตามสั่ง ให้มีรายได้ที่ดี ตั้งตัวได้รวดเร็ว ไม่ใช่แค่อาหารอร่อย แต่เราจะต้องรู้จักช่องทางการตลาดและรู้ว่าควรใช้เทคนิคแบบไหนอย่างไร ที่จะทำให้ลูกค้ารู้จักเรามากขึ้น แนะนำว่าปัจจุบันมีคอนโดมิเนียม บ้านจัดสรรจำนวนมาก นอกจากโปรโมตตนเองในอินเทอร์เน็ต เราควรมีการแจกแผ่นพับโบรชัวร์หรือจะเป็น partner กับโครงการอสังหาริมทรัพย์เหล่านี้ เพื่อให้ลูกบ้านทั้งหลายได้รู้จักช่องทาง Delivery ของเรา ซึ่งจะเพิ่มโอกาสให้เรามียอดขายที่ดีได้มาก และตั้งตัวจากธุรกิจได้รวดเร็ว 8. ปล่อยเช่าแผงร้านค้า ซื้อมาขายไปยังไงก็มีกำไรดี โดยเฉพาะแผงร้านค้าที่ตอนนี้มีตลาดนัดเปิดใหม่จำนวนมาก แต่การที่เราจะได้ร้านค้ามาไว้ในกำมือ และกินกำไรต่อจำเป็นมากที่เราจะต้องรู้จักกับเจ้าของตลาด และบางทีเจ้าของตลาดก็ไม่มีนโยบาย ปล่อยให้พ่อค้าแม่ค้าคนกลางมากินราคาค่าเช่าอีกที จึงเป็นหน้าที่ของเราว่าจะติดต่อกับเจ้าของตลาดในเรื่องนี้อย่างไร ในยุคที่ตลาดมีจำนวนมาก เราควรหารูปแบบการลงทุนที่สอดคล้องกับเรื่องเหล่านี้ดู จะเหมาะสมกับยุคสมัยและสร้างรายได้ที่ดีให้กับตนเองด้วย 9. แม่บ้าน Delivery ในยุคที่อะไรๆก็ Delivery แม้แต่แม่บ้านก็ยัง Delivery ได้ ปัจจุบันมีแอปที่เปิดมาเพื่องานนี้โดยเฉพาะ คุ้นหูก็เช่น Sister ที่รวมทั้งแม่บ้านและงานช่างต่างๆ คนที่สนใจจะเข้าร่วมเพื่อหารายได้ก็จะต้องทำตามเงื่อนไขที่แอปกำหนด เพื่อเป็นมาตรฐานในการบริการ โดยแม่บ้านที่มีคะแนนในอันดับสูง มักจะได้ลูกค้าระดับ VIP ที่มีเงินต่อเดือนสูง 3-4 หมื่นบาท 10. ร้านตัดผม Barber ไม่ว่ายุคไหนสมัยใดร้านตัดผมก็ยังเป็นที่ต้องการของคนจำนวนมาก อาชีพนี้ใครที่ยังไม่มีความรู้ความสามารถไปฝึกอบรมวิชาชีพกันได้ สถาบันที่มีชื่อเสียงจะอบรม และเมื่อผ่านจะมีประกาศนียบัตร ซึ่งการเปิดร้านจะต้องเน้นในทำเลที่คนพลุกพล่าน อาจจะเริ่มต้นด้วยการลงทุนเช่าตึกและซื้ออุปกรณ์ในการเปิดร้าน แต่ในระยะยาวถือว่าคุ้มค่า อย่างร้านตัดผมบางแห่งมีรายได้ต่อวันมากกว่า 1,000 บาท ยิ่งเสาร์อาทิตย์ รายได้ยิ่งมากเป็นเท่าตัว ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับการบริหารจัดการ ว่าจะทำอย่างไรให้มีกำไรได้อย่างสูงสุด ในภาวะวิกฤตที่เรามักคิดไม่ออกว่าจะเริ่มต้นทำอะไรดี บางทีอาชีพที่เราเห็นทั่วไปก็คืออาชีพที่ดี เพียงแต่เราจะต้องรู้จักการบริหารจัดการ และประยุกต์ใช้วิธีทางการตลาดที่ดี รวมด้วยเหนือสิ่งอื่นใดจะต้องขยันและอดทน ไม่มีการลงทุนใดที่เราจะไม่ต้องเหนื่อยก่อนที่จะสำเร็จ ทุกการลงทุนมีความเสี่ยง แต่ควรรู้ว่าเสี่ยงอย่างไรจึงจะคุ้มค่ามากที่สุด ท่านสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ thaifranchisecenter.com หรือติดตามได้ที่แฟนเพจ Facebook ของ Thai Franchise Center และช่อง YouTube ของ Thai Franchise Center นะคะ และกลับมาพบกันใหม่ในบทความหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
กระแสตอบรับดีไหม ก็จริงๆ ผมไม่ต้องใช้เว็บอื่นเลยอะเว็บเดียวก็พอแล้ว ขอบคุณมากครับที่ให้ข้อมูลทางด้าน สื่อเป็นสื่อที่ดีในการให้ข้อมูลกับลูกค้าได้ทั่วถึงและกันสำหรับ ThaiFranchise Center ขอบคุณครับ
เราได้ลง ข้อมูลแบนเนอร์ใน thaifranchisecenter.com เนี่ยนะครับ 70% เลยครับ มาจาก Thai Franchise Center เพราะฉะนั้นเว็บไซต์นี้ มีประโยชน์มากๆแล้วครับ ถ้าท่านไม่ลงท่านจะเสียดาย โอกาสในการทำธุรกิจครับ เราโต 70%ลูกค้าปัจจุบันนี้มาจากเว็บไซต์ thaifranchisecenter.com
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ